สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลงหวยลาวเนาะรอบที่ผ่านมารู้สึกว่าเด่นของเราก็เข้าเนาะ เดี๋ยววันนี้ หวยลาวพัฒนา เด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้ คิดว่ามี7มี1กับ7เนาะ41 31 17 74 27 43 65และ54นะคะ ส่วนเลขเบิ้ลนะคะ เบิ้ลอาจจะ99อาจจะกลับมาเนาะ โอเค โอเคค่ะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ ผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ มันก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ